สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววนิดาหินน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านย่านสะบ้า โรงเรียนบ้านย่านสะบ้าตั้งอยู่ที่ตำบลคลองเคียน อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ประสบปัญหาครูไม่ครบชั้น และงบประมาณที่ไม่เพียงพอ จากปัญหาดังกล่าว ข้าพเจ้าจึงคิดค้นนวัตกรรมสู่ Best Practice คือ การบริหารแบบมีส่วนร่วมสู่การปฏิบัติที่เป็นเลิศของโรงเรียนบ้านย่านสะบ้า โดยเน้นกลยุทธ์ Six Miss Model ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมทำ และนำไปใช้ รวมถึงการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา นอกจากนี้ข้าพเจ้าได้นำนโยบายการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็กไปสู่การเรียนรู้ศตวรรษที่ 21 โดยใช้กระบวนการสุขใจโมเดล เพื่อเป็นการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ส่งเสริมพัฒนาให้ครูจัดกระบวนการเรียนโดยใช้ Active Learning ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ O-NET RT NT ให้สูงขึ้น และส่งเสริมพัฒนาครูผู้สอนให้คิดค้นนวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหาการเรียนของผู้เรียน ผลปรากฏว่า ผลทดสอบ O-NET ในรายวิชาวิทยาศาสตร์สูงขึ้นกว่าระดับประเทศในปี 2566 และ 2567 อย่างต่อเนื่อง โดยมีคุณครูอดุลดอมะ เป็นครูผู้สอนใช้นวัตกรรมการพัฒนาผลสัมฤทธิ์พิชิต O-NET วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยใช้ SQ3R5E Model โดยดำเนินการดังนี้
สวัสดีครับกับผมนายอดุลดอมะ ครูโรงเรียนบ้านย่านสะบ้า วิทยาฐานะครูชำนาญการ ครูผู้สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ผลงานที่จะนำเสนอ ชื่อผลงานนวัตกรรม การพัฒนาผลสัมฤทธิ์โอเน็ตรายวิชาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยใช้ SQ3R 5E Model เป็นการผสมผสานกันระหว่างรูปแบบการอ่านเชิงรุก Active Reading รูปแบบ SQ3R กับรูปแบบการสอน 5E ดังนี้ ขั้นที่ 1 E1 Engagement ขั้นสร้างความสนใจ มาผสมผสานกับรูปแบบการอ่านเชิงรุก S Survey สำรวจเนื้อหา เป็นการอ่านอย่างคร่าวๆ เพื่อสำรวจหัวข้อ ข้อความที่เป็นตัวหนา รูปภาพ หรือแผนภาพต่างๆ เพื่อตรวจดูแนวคิด หรือจุดประสงค์ที่ผู้เขียนต้องการจะสื่อถึงผู้อ่าน ขั้นที่ 2 E2 Exploration ขั้นสำรวจและค้นหาหรือทดลอง มาผสมผสานกับรูปแบบการอ่านเชิงรุก Q Question การตั้งคำถาม ผู้อ่านจะต้องตั้งคำถามว่าสิ่งที่ต้องการทราบจากการอ่านคืออะไร โดยตั้งคำถามเมื่อได้ทำการสำรวจสิ่งที่อ่านแล้ว ขั้นตอนนี้เป็นการอ่านเนื้อหาทั้งหมดเพื่อทำความรู้จักกับเนื้อหา ขั้นที่ 3 E3 Explain ขั้นอธิบายและสรุป มาผสมผสานกับรูปแบบการอ่านเชิงรุก R1 Read การอ่าน ผู้อ่านจะทำการอ่านเพื่อตอบคำถามที่ตนตั้งไว้ และอ่านเพื่อหารายละเอียด จับใจความสำคัญ เพื่อนำมาตอบคำถาม โดยใช้ปากกาสีเน้นคำหรือขีดเส้นใต้ข้อความหรือเนื้อหาที่สำคัญ เพื่อให้เนื้อหาน้อยลง ขั้นที่ 4 E4 Elaboration ขั้นขยายความรู้ มาผสมผสานกับรูปแบบการอ่านเชิงรุก R2 Recite การจดจำ เมื่ออ่านและตอบคำถามที่ตั้งไว้ได้แล้ว ผู้อ่านควรจดจำและบันทึกสิ่งที่เป็นความรู้ใหม่จากการอ่านไว้ ว่าอ่านแล้วได้รู้อะไรบ้าง แล้วเขียนสรุปเป็นผังมโนทัศน์ แผนผังความคิด หรือรูปแบบอื่น ๆ ที่นักเรียนสนใจ แล้วนำมาสร้างเป็นชิ้นงานในรูปแบบโมเดล แบบจำลอง หรือตอบคำถามในใบกิจกรรม ขั้นที่ 5 E5 Evaluation ขั้นประเมิน มาผสมผสานกับรูปแบบการอ่านเชิงรุก R3 รีวิว การทบทวน หลังจากการอ่าน ผู้อ่านต้องพยายามทบทวน และนำความรู้ไปใช้ในการเรียงลำดับจุดสำคัญหลัก และจุดสำคัญรองได้อย่างถูกต้อง โดยการร่วมประเมินและปรับปรุงชิ้นงานของตนเอง และเพื่อนตามเกณฑ์ที่ร่วมกันกำหนด นวัตกรรมการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ O-NET วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยใช้ SQ3R5E Model เริ่มทดลองใช้เมื่อปีการศึกษา 2566 เนื่องจากในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านย่านสะบ้า มีผลการทดสอบระดับชาติ O-NET วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีคะแนนเฉลี่ยต่ำกว่าระดับประเทศ ในปีการศึกษา 2566 จึงได้มีนวัตกรรมนี้ขึ้นมาและเริ่มทดลองใช้ จากการใช้นวัตกรรมส่งผลให้ในปีการศึกษา 2566 ผลการทดสอบระดับชาติ O-NET วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มสูงขึ้นจากปีการศึกษา 2565 บวก 13.07 และสูงกว่าระดับประเทศ บวก 6.07 ในปีการศึกษา 2567 จึงได้มีการปรับปรุงพัฒนานวัตกรรมให้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้ผลการทดสอบระดับชาติ O-NET วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในปีการศึกษา 2567 มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มสูงขึ้นจากปีการศึกษา 2566 บวก 6.24 และมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ บวก 10.19 และสุดท้ายนี้ กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นวัตกรรมการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ O-NET วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยใช้ SQ3R5E Model ของโรงเรียนบ้านย่านสะบ้า จะเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ที่สนใจ